โอเค
5 4 3 2
ครับสวัสดีครับผม Atila Arthur ครับเป็นนายแบบนักแสดงลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ครับ ก็ในเรื่อง I Will Dream of You Peter Pan The Musical ผมก็รับบทเป็นลุงมัดและกัปตันฮุกครับ ใช่ครับรอบนี้ก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกครั้งแรกของผมจริงๆครับตื่นเต้นมากๆ <laughs> ก็โอเคนะคือแบบเราแบบโดยส่วนตัวเราก็เป็นแบบพ่อลูกสองแล้วใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าcharacter นี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับเราเพราะเราก็แบบรู้จักถึงการ take care เล่นกับเด็กๆใช่
ก็ใกล้ตัวหน่อย
ก็คือคิดตลอดว่าเฮ้ยแบบอยากจะเล่นเป็นตัวร้ายอ่ะอยากจะแบบเป็นตัวดำเนินตัวสร้างปัญหาในเรื่องสักเรื่องหนึ่งก็วันนี้ก็ได้เป็นโอกาสก็มอบมาจากทาง MasterClass Studio นะครับ
ท้าทายไหมท้าทาย
ก็ท้าทายอาจจะต้องเตรียมตัวมากขึ้นแต่รู้สึกน่าสนุกนะครับเพราะว่ากัปตันฮุกเป็น character ที่เหมือนทุกครั้งที่ TikTok แบบโผล่มาเราก็จะเห็นอีกด้านหนึ่งของเขาคือความเป็นขี้ข้าไม่ใช่เรียกว่าอะไร
ขี้ขลาด
ขี้ขลาดใช่ไหมใช่เราจะเห็น
ความเป็นป๊อตอะไรแบบนี้ป๊อตป๊อต
อะไรนะ ป๊อตใช่ใช่คือทุกครั้งที่ TikTok โผล่มาเราก็จะเห็นความเป็นป๊อตของ <laughs> ไม่รู้เรื่อง ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะแบบยังไม่เคยมีโอกาสได้โชว์ ความสามารถทางด้านนี้ฮะ ก็ คอยดูกันแล้วกัน อยากฝากถึงคนดูให้คนดูมาดูแบบผลงานชิ้นนี้ของผมด้วยนะครับแถมแบบนักแสดงในเรื่องนี้ก็แบบเยอะมาก cast แบบเป็นมากกว่า50กว่าคนแล้วแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า เป็น production ที่แบบน่าสนใจแล้วก็ควรติดตามแล้วก็ควรชมครับ ขอบคุณครับ